มันคือความชำนาญครับ
จะ4,000แล้วจ้า
เล่นบ่อยจัด
4,000เล่นโหมดปกติไหวได้ไหมนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ไม่ชี้จ้า
ใครมันจะเวล50ได้ถามจริงโอ้โหเกือบล้าน
เลเวลบัญชีอะนะ
ใช่49ทุกคนนะไม่มีทาง50 ได้ไม่เล่นดีกว่า
ก็ ลองให้มันถึงซีซั่น10ดูดิ มีคนถึงแน่
พวก top เซิร์ฟน่าจะใกล้แล้วมั้งผมเห็นหลอดใกล้เต็มหลายตัวอยู่
อ้าว ตั้งชื่อสามารถเว้นวรรคได้เว้ยเฮ้ยทำไงอ่ะ หรือมันเว้นวรรคได้เลย
อะไร ภาษาอังกฤษอ่ะ
อืม
ก็ชื่อภาษาอังกฤษมีเป็นบัคเกรอน
วันไรการช่างแล้วลืมเอา
หรอ <laughs> ลืมเอายา
เอ้ยอย่านะอย่านะ
คลิปดีๆจะได้อัดลงช่องกับเขาบ้างไหมเนาะไฟล์หายตลอดเลยเป็นไรเนี่ยเอาจี
เอามาไปดิ ต้องไปนั่น ซื้อคอมใหม่
นี่มือถือ
<laughs> เฮ้ยธนูยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอเนี่ย ซามูไรซามูไร เท่ว่ะ
เดี๋ยวมึงเจอคอมโบหน้าประตูกูก็ตายอยู่ดีอ่ะหมดเลย มึงจะซามูไรที่ไหนมึงเจอหน้าประตูกู
เซตเหมือนโจรเลย แต่ไม่ค่อยรู้ skill มันเท่าไหร่
โอ้สตันได้หมู่เลย
โอ้โห โอ้โหอะไรวะน่ะ โหถอยหลังฟันฟันวงกว้าง
อะไร ถ้าสมมุติ
คุณเอาสายไหนมา
ไล่ลำสังหาร
เหมือนเดิม
อ๋อสาย ทำ
เฮ้ยถ้าเกิดสมมุติเราเล่น skill กันไปกด ulti มั่วซั่วแล้วสักวันหนึ่งอ่ะมันปรับให้แบบ พอเริ่มเล่นเกมมันจะไม่ re skill ให้อ่ะ <laughs> ขำเลยนะ
ไอ้เหี้ยตายกูเลย
บันเทิง กดทุก skill
ตาย แต่คงไม่ทำหรอกถ้าทำงั้นคงจะแบบคนเลิกเล่นเยอะอยู่
กรี๊ดเลยอ่ะเดิน
คงว่าถึงไงนะ
น่าจะโดนด่า
โอ้ยเปิดกล่องนะ
นั่นแน่เขามีกุญแจ
เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกในรอบไม่กี่เดือนนี้
ปิดซะเลย เขาว่ากุญแจจะทำให้ร่ำรวย
ได้กุญแจม่วงที่เอามาเปิดกุญแจม่วงอีกทีนึง
ถ้าอะไรออก กุญแจม่วงอีกทีดิ ฮัลโหลไม่มีใครช่วยตีมอนเลยไปไหนกันหมด
เฮ้ยเป็นนักบวชต้องสู้ชีวิต
damage ที่ประติ๋วมาก โอ้มันไปนู่นแล้ว อีกคนนึงก็รื้อของอยู่ในห้องยังไม่ออกมาเลย
เฮ้ยคุณมาคุณมาคุณมา
หืม
เขาไปหาตีนมาให้แล้ว ปิดประตูใส่เลย
รอรอ รอ กู
ใครไม่รู้มันปิดประตูใส่นะ
ไม่ว่ะมันไม่มามันไม่มายังไม่มา มันอยู่ประตูฝั่งโน้นอ่ะอีกฝั่งหนึ่งเปิดอ่ะประตู
มันได้ยินเสียงด้านขวา
แต่นั้นไม่ได้อย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกนะ เราได้หน้าประตูกัน
มอนหิมะ
ปลาดีๆล่ะ
ไม่มีว่ะ
นี่เลยปาใส่คุณไนท์เลยกลางหลังเลย ไม่ไง
เออไม่มีไม่มี
ขาวๆกลมๆคุง อยู่ในมือนี้แล้ว
นี่คุณเจสไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โดนไอ้นี่แล้วอันติหายด้วยนะ
ไม่มีไม่มีมีคนมีคนมันไปฝั่งโน้นอ่ะ
ไอ้บอล
ต้องลูกบอลเขียวปลาดีๆโคตรชิบหายทั้งวงไฟ
ใช่รวมถึงเราด้วย
ก็บอกไงต้องปลาใส่อีกฝ่าย แล้วทำไมคนที่โดน damage คือพี่วะเนี่ย
ผมโดนนะนิดหน่อย
แล้วฮิวคนที่เลือดเต็มด้วยนะ
นี่ผมไม่ได้เต็ม
เออปกติเขาจะมีแต่คนมาเดินรับกระสุนเมื่อกี้สรุป หายหมดเลย ไปเข้าอีกคนหนึ่ง
เอ้ยนู่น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 
เออ
ห้าวกระดกยาอย่างนี้
ฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
Surprise, motherfucker.
อาจจะ
อ้าวสวัสดีไอ้เบน มึงหรือ มึงรูดเด๋อเหี้ย
เร็วซะด้วย
ระวังระเบิดเอ้ยมัน ระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้ย เกือบตาย
เฮ้ยทำไมมันตามกูเฮ้ยระเบิดระเบิด
ทำหาอะไรกันนะครับ มาได้แล้ว
ติดมอนติดมอนนะโหลวัยรุ่น
ติดบอลว่าใครไม่รู้มันลากนี่แหละ
เอียกองเบลเลอร์เลย
อยู่ไหนวะเปิดประตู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 
ตายตายตายหลงทิศหลงทาง
แมวมาแมวมา
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
แตกหนึ่ง
เดี๋ยวโจรไปไหนวะ ยินเสียงร้องหนอยู่อะ
เออวอลเลอร์ไป
ทำไมกากอยมันยืนบนเสางั้นเนี่ย
อ๋อมันท่าใหม่มัน
หลัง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 
ไปฝั่งโน้น
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง อยู่ในห้อง อยู่ในห้องไอ้นี่มันเนียน
ปล่อยมันไว้งั้นแหละเก็บของไอ้นี่เลย
อุ๊ยที่แรง
นั่นไงกากอย alert แล้วมึงครับท่าน
โอ้ยมันกรีดมันกรีดมันกรีด
คุณดิ
ทำไม
รักอย่างนี้เหรอ
กากอยกากอยกากอยมันกรีดแล้ว ตายไหมน่ะ
วายวายวาย
อยู่ทัน
ไม่ไม่ไม่ตายไม่ตาย
จะตีไหม
ไม่ตีไปหาบอสดีกว่า
ขนาดนี้แล้วพี่ต้องเอาแล้วมั้ง
มีคนไปบอสกลาง
ทำไมบอสกลาง
บอสกลางบอส
ไป
ใช้หัวกอยเถอะมันทำอะไรไม่ได้หรอก
แมว
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
แมว
มาแล้วมาแล้ว อาลาเต็มประตูเลยออกยังไง
เอาอีกฝั่งหนึ่ง
มันบาง มันบาง
ก็บอกว่าอีกฝั่งหนึ่งไอ้โง่
ใจเย็นไปไปไป
แม่งมึงเป็นคนบ้าหรือว่าเฮียแม่งมอนของขนาดนั้นยังจะเดินมาให้ได้อีก
พี่อีกคนหนึ่ง
มันบักได้
งงกันนะครับ
มันบักได้แต่วิ่งเบียดเบียด
จะไปหาบั๊กอะไรอีกเล่นเดี๋ยวคนปกติกันเถอะพวกมึง
โอ้มอนมันบังไงเราก็ต้องไปเหลี่ยมใส่มัน
เข้าเลยนะ
ตาย
วงสองได้อยู่
เอาไว้แก้พวกชอบยืนบังประตู
อยากให้แบบแดงกับแบบปกติมันเวลาแยกกันแล้วแบบแดงแบบเก่า
มันตีว่าอยู่ตีว่าอยู่ บอสใกล้ตายแล้วบอสใกล้ตายแล้ว
เฮ้ย
มีในบ้าน
โอ้โหกำลังขึ้นกระแทกเลย
โจรว่ะมีโจรมีโจร
โจรโจรหมดเลย
เอามอนห้องเราก่อนเถอะ เถอะครับท่าน
เอาว่าไปกันเหมือนกันถ้าชื่อบอสที่อยู่ ถ้าสาระบอสหายก็บุกเลยนะ
เอ้ยกำลังกิโยตินอยู่เฟสสุดท้ายแล้ว โจร เลเปีย
เอ๊ะคุณจะลุกทำไมครับคุณเดช
ขอโทษครับ มันวิ่งอัตโนมัติ เปิดเลยไหม
จะ last shot boss ไหมล่ะพี่ถ้า
ใกล้ จบแล้ว
last shot boss ก็เปิดเลยก็ได้
เออ เปิดเลยเปิดเลย
เหลือติ่งเดียวแล้ว
มันเอ้ยมันล้มหนึ่ง
มันติดตันมันติดตันมันติดตันเอาหมดดีอย่าง
ตาย
แตกหนึ่ง
นี้ โอ้โห รีบฆ่ามัน
ต้องเป็นของฉัน yes
ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน
<laughs> สงสารโจรว่ะ
ไม่ทัน
มาเก็บของเก็บของ
แม่เขาเรียกว่าทีหลังดังกว่า
สงสารจริงๆนะเนี่ย
ไม่มีของดีเลย
สงสารทำไมเราก็เคยอยู่จุดนั้นมาก่อน
ก็ถือว่า มีความเมตตา
ตีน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 ฮัลโหลตีนขวา ฮัลโหลวัยรุ่นตีนมา
คนมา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 
แป๊บหนึ่ง
อื้อหือ
มึงคิดว่ามึงจะเอาพาร์ทกูแล้วมึงจะหนีไปได้เหรอ กลับมาแน่ ไม่กลับด้วยไอ้เหี้ย มึงทำหาอะไร
อืมโหหยิบทองกันโคตรเร็วเลย
ไปไปไปค้นต่อค้นต่อ
อิ่มอร่อยทุกเวลา โอ้โหมันเอาเข็มขัดมาทำไมวะนะ
เร็วเร็วเร็วมาค้นมาค้นวงสามแล้ว อะไรเนี่ยไม่มีทองเลยอ่ะ
อื้อหือฟ้าล้วน
อะไรเนี่ยเกลือจังหวะ
อะไรอ่ะ
มีม่วงโผล่ ขอแดกได้ไหม
ง่วงหนึ่ง
เอ้ย ไม่ดงไม่แดงเลยวัยรุ่น
เจ็บเหรอเพื่อน นี่ไงกองไฟอยากได้กันไม่ใช่เหรอโหชุดม่วงอะไรเกลื่อนกาดเลยเนี่ย
คุณเดชต่อไปนี้ผมขอไปชาร์จแบตนะ
เหมือนกันเหมือนกัน
ปีนมาอีกแล้วฮัลโหลวัยรุ่น
เฮ้ยเฮ้ยตีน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 
มือใครอีกวะน่ะ
ธนูธนู นะของตีนี้ตีของตีนี้
อืมมาตัวเดียวแล้วเฟี้ยว
เก็บแตกก่อนเก็บแตกก่อนเก็บแตกก่อน
บนข้างบนข้างบนธนูธนู
นี่นี่นี่ข้างบนข้างบน
อ้าวเงี้ยว้าว
โอ้ย นักบวชเก็บได้ไหมครับ
เฟี้ยว
ลิชมาข้างหลัง
เอ้ยทองขอชิ้น
ไม่ดีหรอกไม่ดี
ไม่ได้เลย
เออ
ไวจัดแต่ละคน
เขาเรียกว่าความของปีศาจ
ขอไว้เป็นของปีศาจไปไปไปเข้าวงเข้าวงเข้าวง
อยากได้กล่องยาใหญ่อะ ไม่เอาแล้วกัน
ประตูนี้มีคนเปิดไปให้ออกได้3คนพอดีเพราะงั้นก็ จ้านะ อ่ะ
เป็นไงครับจะหนาไหม
ชนะโมตาน่าเลย
เย่จัด ดับ
นี่
แบบเย่
เป็นครับจะนาไหมครับเป็นไงจะนาไหม
ทางไหนเนี่ยทางออก เองไปตรงกลางกันเหรอพี่มาเสาอะ
ใช่ตีบอส
สสจะเปิดผมว่าเราก็คงทราบว่าได้อยู่
เฮ้ย
โอ้ damage ตบหมดเลย
Wake up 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 ทำไมเสามันไม่เกิดสักทีอ่ะ
อุ้ยท้องเยี่ยว เอาศพอยู่ไหนจุ่มไม่ได้
ทำไมได้แต่ทองกันนะ พี่ไม่เห็นได้ทองกับเขาเลย
โอเคกางเกงอะใครจะเอาก็เอาไป
เฮ้ยคนตรงพี่ โจรหนึ่งตัว
ฮะแค่โจรหนึ่งตัว
ไหนไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ไหนอะ
มันนั่งย่อให้พี่ด้วยเว้ย
อย่างไกลเลย
มันนั่งย่อให้พี่ด้วยตรงพี่เลยตรงพี่เลย
มันบอกปล่อยผมไปเถอะ
มันไปบัลลังก์ละ ไปใต้บัลลังก์ ไปอีกห้องหนึ่ง
ลองมันแย่งออกเกตนะวงสามแล้ว
20 วิ เฮ้ย
หาหน่อยหาหน่อยอยู่แถวนี้เปล่า
มันไปห้องนู้นแล้วมันไปห้องไปห้องข้างหน้าข้างหลังบัลลังก์ห้องหลังบัลลังก์ หวังว่าจะไม่มีเสียงพัดลมดังเข้าคลิปนะเพราะแบบเปิดให้เครื่องมันเย็นไว้มันจะได้ไม่เครื่อง error
ห้องหลังพัดลมใช่ไหม
ใช่
<laughs> ห้องหลังบัลลังก์ใช่ไหม
ใช่เฮ้ยเดี๋ยว
แอบ
ห้องหลังบัลลังก์หมายถึงห้องต่อไปนะไม่ใช่ด้านหลังบัลลังก์นะ
อ๋อเหรอ
อ้าวเหรอ
ห้องต่อไปตรงทางนู่นน่ะห้องนี้ห้องคุกห้องคุก
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเราก็ปาซะเต็มที่เลย
ไอ้แล้วก็กะจะขึ้นไปใส่หน้ามันเลยเหี้ย
ถือว่าปล่อยไปถือว่าปล่อยไป
ใจดีขึ้นได้เรา
เปล่าหรอกไม่มีอะไรหรอก
โอ้ย
เป็นคนดี
อิ่มแล้วคนดีอิ่มแล้วทองกี่ชิ้นในตัว
มีแค่2ชิ้นเอง ดูมูลค่าได้ พูดจริงเสมอ สามสอง What the hell ทำไมมาชุดฟ้าออกชุดม่วงอีกแล้ววะ
นู่นน่ะ30,000โอ้ไม่โอ้ไม่
เมื่อกี้ได้3ดาวแล้วมีได้กี่ดาว โอ้ยไม่ขึ้น4ไม่ขึ้น3ไปเลยอ่ะโด่ง จบ